เอาละครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ต้นไม้เข้ามาใหม่นะ แต่ว่าก็จะคุยให้ฟังว่าแบบ คนที่อยากจะเริ่มปลูก Cactus นะครับ เริ่มยังไงควรจะเริ่มยังไงดีอันนี้จากสวนสนุก Cactus นะเนี่ยของโกติ ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับ ต้อง เขาเรียกว่าอะไร เริ่มจากการดู YouTube ก่อน ศึกษาก่อนว่าเราชอบพันธุ์ไหนนะครับ สำหรับตัวผมนี่ก็จะเป็นยิมโนด่างนะ แบบนี้ ศึกษา YouTube ก่อนเลยนะครับหาง่ายมากแล้วก็ตัวนี้สวยนะ เราก็ดูเลยว่าเรา ชอบพันธุ์ไหนถ้าสมมติคุณชอบยิมโนแบบผมเนี่ย คุณก็เลือกเลย ว่าคุณชอบลายไหนอีก อันนี้ให้ศึกษาก่อนจะไปดูว่าเลี้ยงยังไงอะไรยังไงนะ ไปศึกษาความสวยก่อนมันจะได้อยากปลูก นี่ โอ้อันนี้สวยนะครับ ต้องรอโตอีกหน่อย มันก็จะมีด่างร่องเขียวเข้าบ้าง ด่างสันนี่ด่างสันก็คือจะตรงนี้นะครับ แล้วก็ invert ก็คือสีเขียวจะอยู่ข้างใน เอาให้ดูเป็นตัวอย่าง เนี่ยอย่างนี้คือด่างร่องเห็นไหมร่องมันจะเป็นด่าง แบบนี้ก็แพงนะครับที่เขาแพงๆกันนะด่างร่องกับเขียวเข้าบ้างจะแพง นะ แล้วก็มีแบบนี้อีก แบบนี้ เรียกว่าคริสตาต้านะครับหรือเขาเรียกกันว่ายิมโนคริสยิมโนคริสอะไรอย่างเงี้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ก็คือมันจะเยอะๆอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ก็สวยครับ โอเค นะเมื่อคุณเลือกได้แล้วว่าจะเอาพันธุ์ไหนนะ คุณก็ไป ดูวิธีการปลูกวิธีการปลูกจริงๆไม่ยากเลย ก็รดน้ำ อย่าให้แห้งนะครับเพราะว่าเป็นไม้บวมน้ำ แล้วก็สัก3 วันครั้งนะยิมโน3 วันครั้ง4 วันครั้งอย่าให้เกินนะ แล้วก็ดินก็ นั่นแหละก็หลังจากเลือกความชอบแล้วก็ไปดูดิน ส่วนตัวผมเนี่ย ตัวผมที่เริ่มมาผมไม่ได้เริ่มยิมโนนะครับ ผมเริ่มเป็นอันนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ เป็นต้นนี้ก่อนเลย แล้วเลี้ยงยังไงก็ไม่ตายนะจากต้นเนี่ยตอนแรกอะไม่ ถึงแค่เนี้ย ต้นประมาณนี้เองเนี่ยสั้นๆ แล้วมันก็ยาวโตขึ้นอย่างนี้เลยนะนี่อันนี้ด้วยเหมือนกัน เลี้ยงแบบไม่ค่อยดีนะก็ยังไม่ตาย แล้วก็นะ อันนี้เป็นยิมโนเขียวนี่ต้นแรกเซตนี้นี่ ต้นแรก นี่เซตนี้ ก็คือวางไว้ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับก็ไม่ตายนะครับผม พอหลังจากนั้นมันเริ่มออกดอกเห็นนะ ออกดอกแล้วผมก็ อันนี้เรียกเขียวเข้าบ้าง เขียวเข้าบ้าง คือถ้าเป็นอย่างนี้รอบทั้งอันนะ จะแพงมากเลย ก็หวังอยู่เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วผมเลี้ยงจนมันออกดอกเนี่ย ผมเห็นดอก ผมก็เลยเริ่มอยากเลี้ยงจริงจังนะครับ เดี๋ยวให้ดูลาย สีมันก็จะมีหลายแบบเนี่ยเด็กๆก็จะมานี้ อันนี้เขาเรียก Pink Diamond มันจะมีเรื่องโคนนะครับ โคนดังต่างๆอีก ก็ว่ากันไป นี่ต้นนี้ตอนแรกก็เป็นแบบ เป็น half นะ จะไม่ด่างอย่างนี้นะ ตรงเนี้ย ตรง อันนี้โตอาจจะเป็น invert ได้ ตอนแรกเป็นเขียวเนี่ย เขียวครึ่งส้มครึ่งนะครับผม ตอนนี้พอเลี้ยงไว้สักพัก ให้โดนแดดให้น้ำอะไรนะครับ เอามาจากฟาร์ม อันนี้เอามาจากฟาร์มไซทองนะ อยู่ตรงปทุม ถนน345นะครับผม เยอะ ฟาร์มนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน หลายต้นหลายพันนะครับ เนี่ย ก็รอให้มันขึ้น อันนี้ถ้าขึ้นหมดก็สวยนะ จะเป็น invert ข้างในจะเป็นสีเขียวเห็นไหม อันนี้ก็เปิดมาแล้ว กระบองเพชรนี่เวลาดูให้ดูหน้าไม้อย่างนี้นะครับ เพราะมันจะโตจากข้างในเนี่ยตรงกลางเนี่ยไล่ออกมา โอเค ประมาณนี้ invert นั่นแหละครับ ก็อันนี้ก็ได้มานี่ ใหญ่ ใหญ่มาก แป๊บนึงนะ ใหญ่มาก อันนี้จะเป็นด่างร่องนะครับ เนี่ย ด่างตรงร่อง แล้วก็เป็นด่างสันนิดหน่อย อันนี้คือไซส์แบบใหญ่ อันนี้ถือว่าใหญ่นะ แล้วก็ให้ดอกได้แล้วนี่ โอเค ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็พอคุณเลือกลาย เลือกพันธุ์ที่คุณชอบแล้วใช่ไหมพอคุณเลือกได้แล้ว คุณอยากเริ่มเก็บ คุณก็ไปตามหาซื้อใน Facebook ได้ หรือว่าถ้าคุณ แต่ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะ แบบสั่งไปไม่ส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณไปเพจ เริ่มที่เพจใหญ่ๆก่อนเลยแหละ เอาแบบ มันมีเพจที่ผมซื้อแล้วกัน ที่ว่าผมซื้อแล้วผมได้ต้นไม้มาจริงนะ อันนี้มันไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม มีเพจสวนสนุก Cactus คืออันนี้เลยเนี่ย กล่องนี้เลยสวนสนุก Cactus กับพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย เกือบทั้งหมดเนี่ย มาจากสวนสนุก Cactus นะครับ ส่วนพวกนี้ เนี่ย พวกนี้สวย สวยอยู่เหมือนกันนะ ชื่อว่าฟาร์มอะไรนะ Cactus Family Family Cactus อะไรอย่างเงี้ยแหละ อยู่เชียงรายนะ อันนั้นก็อยู่เชียงราย ถามว่าไม้สวยนะ สวย แล้วก็จะเป็นแบบต้นเล็ก แต่ไซส์ทำดอกเขาก็มี แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับผม ส่วนตัวเนี่ย ความสนุกมันอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไร การผสมพันธุ์เว้ย นี่การทำ ผสมเกสรอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ ให้ดู อันนี้จะเป็น LB Hybrid นะครับผม เฮ้ย LB ตัวนี้เด็ดว่ะ LB แท้นะครับ LB 2178ใครเก็บพวกนี้ก็ได้ พวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีด่างนะแต่ถามว่าด่างมีไหมมี ต้นที่มีด่างมีเฮ้ยอันนี้ลุ้นด่างเฮ้ย ดีว่ะอันนี้สวนพิโกะนะครับ โอเค ดูกันไปเรื่อยๆก็ ประมาณนี้อยากได้ต้นไหนไปบอกเขาดูซื้อตามเพจ ง่ายสุด แนะนำเลยว่าซื้อแบบ อยากสนุกอ่ะซื้อสัก4 เซน 4 เซนมาสัก เริ่มต้นสัก4ต้นก็ได้ แต่ว่าต้นหนึ่งมันก็จะมีดอกได้เยอะนะ ให้ดูอีกรอบ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วเวลาผสมนะครับก็เอาเนี้ย2ต้นผสมกันนะก็จะได้เป็นอย่างนี้แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ผสมนะผมกะว่าจะไม่ผสมหรอกเพราะมันเป็นไม้เขียว แต่จริงๆมันมีเชื้อด่างนะครับเนี่ย สวยอยู่นะ ก็ ลองซื้อมาซะครับอยากให้ หรือจะเริ่มยิมโนเขียวก่อนก็ได้ยิมโนเขียวนี่ตายยาก ตายยากเลยเดี๋ยวหยิบมาให้ดู เนี่ยอันเนี้ยคือยิมโนเขียว ซื้อมาตั้งแต่แรกเลยซื้อมาแล้วก็วางทิ้งตากแดดด้วย น้ำก็ไม่ค่อยลดตอนแรกอะตอนที่ยังไม่เล่นนะซื้อมาตั้งเฉยๆก็จะเป็นทรงนี้เลยอันนี้ยิมโนมิฮาโน่นะเรียกว่าพันธุ์มิฮาโน่เขียว เนี่ยเห็นไหมดอกก็จะขึ้นอีกแล้วอันนี้เพิ่งเก็บไปนะครับเพิ่งเก็บไป2ฝักนะ นี่พวกไม้อีกแล้วเห็นไหม ยิมโนเขียวนี่โตง่าย โตไวเลี้ยงง่าย แล้วก็ ดอกง่ายนะครับผมตายยาก ใครจะเริ่มอย่างนั้นก่อนก็ได้แล้วถูก นี่คือข้อดีนะถ้าจะเริ่มยิมโนเขียว แต่ถ้าเกิดใครแบบผมไม่ค่อยชอบครับผมดูแล้วผมไม่ชอบเขียวๆเลยผมชอบ invert ผมชอบ ลายนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะครับก็ไปเลยไปตามร้านอะแล้วบอกเขา เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูก่อน หาทีเล็กให้ดูก่อนเผื่อบางคนชอบไง มันจะเป็นไดโนเสาร์นี่ ทีเล็กมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้เลย เนี่ยทีเล็กมันจะยับยับอย่างนี้นี่ ยับยับ ยับยับนะครับเขาเรียกว่าทีเล็ก เหมือนผิวไดโนเสาร์นะเขาเลยให้ชื่อนี้ โอเค โอเคครับเหลืออีก เซตเดียว3ต้นมาดูดิ อีก3ต้นเราสั่งอะไรมาบางทีสั่งไปจำไม่ได้นะครับผม ไป F เข้ามา ก็มาดูกันต้นนี้เป็นอะไร โอ้โห อันนี้ต้นยาว อันนี้ต้นแถม จำได้แหละ ต้นนี้เขาแถมให้ผมมานะครับผม ถามว่าต้นนี้ คือถ้าคุณชอบเนี่ย คุณเล่นได้นะ ต้นยาวๆอย่างเงี้ย แต่สำหรับนักสะสมพวกอะไรเงี้ย เขาจะไม่ชอบ เขาชอบแป้นเตี้ย ถ้าได้ทรงแป้นเตี้ยอย่างเงี้ย ได้ราคานะครับผม อ๋อ จริงๆก็ใครอยากเอาเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะ ขำๆ ระหว่างเนี้ย เพราะมันไม่ได้ใช้เวลากับมันเยอะนะครับผม ถ้าเราปลูกนะ อันเนี้ย ต้นเนี้ยด่างสวยนะ แต่ว่าเสียทรงเป็นทรงยาวไปหน่อยฮะ แต่ว่าไม่ค่อยโดนแดด แต่เดี๋ยวผมเลี้ยงไปไม่เป็นไร เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะ น่าสวยอยู่ เหลืออีก2ต้น เหลืออีก2ต้น เงียบ ต้นนี้อะไร โอ้ย ก็ ตอนนี้ตลาดก็ ไม่ได้ โหดเท่ากับตอน ไอ้โควิดใหม่ๆนะ โควิดใหม่ๆต้นไม้จะแพงกว่านี้มาก อันนี้ถือว่าต้นไม้ราคาแบบจับต้องได้แล้วสวยๆแล้วก็หาได้เลย หลักสิบ หลักร้อยอะไรอย่างนี้ก็สวยแล้ว นะครับ อันนี้ ตัวนี้สวยเห็นไหม อันนี้คือด่างร่องเลย ด่างร่องแบบสวยเลยตัวนี้ สวยทั้งทรงนะฮะ ทรงเตี้ยแป้นนะ เป็นมิฮาโน่เนี่ย มิฮาโน่ เตี้ยแป้นหนามชี้นะเห็นไหม หนามจะชี้ชี้ เขาเรียกไม่ได้ใช่หนาม บั้งบั้งอะไรชี้ชี้ นี่ อันนี้เรียกด่างสัน โอ้ อันนี้จะเป็นลายมันไล่ลงมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นด่างร่องบวกด่างสันนี่จะสวยนะตัวเนี้ย ถ้าเลี้ยงไปหน่อยจะสวย โอเค นี่มันต้องเป็นอย่างประมาณนี้ รอมันสวยก่อน รอมันสวยก่อน ต้นสุดท้ายครับ ต้นสุดท้าย โอเค ปึ้ม มาแล้ว ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายนี่เบอร์อะไรนะ ของแถมหรือของ F มาก็ไม่รู้เขาแถมเยอะเหลือเกิน ลองดู ลองดู ต้นนี้ ด่างน้อยไปหน่อย อาจจะเป็นต้นแถมเนี่ย ต้นเนี้ย ก็เลี้ยงนะครับ เลี้ยงให้ลุ้นไปเนี่ย มันจะเป็นลายเดียวกับอันนั้นเลย แต่อันนี้จะเป็น เขาจะเรียกว่า LB Hybrid นะ คุณดูทรงนะ จะไม่เหมือนกับต้นเมื่อกี้นะ นี่ มัน LB Hybrid คืออันนี้ อันนี้คือ LB 2178อันนี้ LB แท้ อันนี้ LB Hybrid เผื่อใครชอบแล้วไปตามหานะ มันจะต่างกันนะครับผมรูปทรง โอ้ยหนาม นี่ นะ อันนี้คือมิฮาโน่นี่คือ LB นะครับ แต่ว่าอยู่ในสายพันธุ์ gymnocalycium เหมือนกัน เพื่อนๆชอบอันไหนก็ ไป ลองดูนะครับ โอเค ต้นไม้ก็แกะหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะเอาไปลงกระถาง ต่อนะครับ เอาใหม่ผม recap ให้ใหม่นะครับ ก็คือ 1 ไปซื้อไปดู YouTube ว่าคุณชอบลายไหน ชอบลายไหนเสร็จคุณหาสวน หาสวนเสร็จคุณดูวิธีเลี้ยง ดูวิธีเลี้ยงเสร็จคุณติดต่อสวนไป คุณบอกเลยอยากได้ลายนี้ครับพี่งบประมาณเท่านี้ พี่พอมีให้ผมเลี้ยงไหม ซื้อมาเสร็จนะ คุณก็เลี้ยง เลี้ยงเสร็จคุณผสมพันธุ์นี่เริ่มสนุกแล้ว เลี้ยงไปสีเปลี่ยนด้วยนะครับผม ลุ้นสีลุ้นเสือนะครับผม แล้วจะบอกว่าโกติเขาตอนนี้ก็เริ่มจะ จัดงานบ่อยนะก็รันวงการนะครับก็ดีนะครับ ผมก็ชอบ ว่าจะไปเหมือนกันนะครับ งานที่เขาจัด ไปเฉยๆครับ เพราะว่าไม้คงลงประกวดกับเขาไม่ทันนะครับผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าตัวเนี้ย นี่ตัวลูกรักผมเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการปลูก Cactus นะครับผม โอเค ไปแล้วครับผม คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน โอ้โห เจ็บนิ้วมากเลยโดน หนามตำ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย